ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดแชร์บนโพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ KM Social ให้นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ดูผ่านคลิป short คลิป reel นะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับสมัครสมาชิก พอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยอ่าหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับ อ่าเพิ่มยอดแชร์นะครับผมเลื่อนดูได้เลยนี่ครับผมเพิ่มแชร์โพสต์นะครับในส่วนของบริการมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวแรกแล้วกันนะครับอ่าในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าโพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับกด Copy ลิงก์มาเลย ถ้าในโทรศัพท์นะผมให้ขึ้นกดแชร์นะครับก็จะขึ้นคัดลอกลิงก์มาให้นะครับแล้วก็กดวางเลยนะครับในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดแชร์ของเราไปนั่นเองนะครับผมผมเอาสักหนึ่งร้อยแชร์แล้วกันนะครับอ่าค่าใช้จ่ายเพียงแค่สามบาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลยอ่าก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านี่นะผมยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งแชร์แล้วนะครับถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเว็บปั้มไลค์เว็บปั้มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ KM Social ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ